สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ทุกท่านคะ ในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิ่งใดจะให้โชคให้ลาภกับท่านมารับฟังกันได้เลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่เกิดในช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาถึง สิบหก กันยา ท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ชาวโดยภาพรวมนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือแม้แต่เรื่องส่วนตัว จะมีการเปลี่ยนแปลงมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับดวงชะตา เป็นคนที่วาจาเรียกทรัพย์พูดจาอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จ มีคนคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุน เป็นผู้ที่มีเสน่ห์ แต่เหนือสิ่งอื่นใดขอให้ท่านระมัดระวังนิดนึง ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจร้อน มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ระมัดระวังคำพูดจะทำร้ายจิตใจคนฟัง ระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้าง ฉะนั้นท่านจะต้องมีสติ ในการใช้คำพูดคิดก่อนพูดทุกครั้ง ถ้าหงุดหงิดโมโหห้ามพูดเด็ดขาด ถึงแม้จะเป็นกับคนในครอบครัวก็ตาม ระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้าง เพราะความใจร้อนปากไวของตัวท่านนะคะ จะมีโชคลาภมีข่าวดีๆเกิดขึ้น เอาเข้าจริงๆ ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ เป็นคนที่รักความถูกต้อง เป็นคนที่เมตตาเอื้ออารีต่อผู้อื่นนะคะ ส่งผลให้ท่านจะได้พบเจอคนใหม่ๆ ได้รู้จักคนใหม่ๆ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ มีข่าวดีๆนะคะ ในช่วงเดือนธันวา สิ่งใดก็ตามที่ท่านตั้งใจทำมักจะประสบความสำเร็จ แต่ให้ระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆ ในเรื่องของการงานนะคะ ท่านจะมีโชคมีลาภด้านการงานค่ะ ท่านใดที่กำลังรอคอยข่าว หรือว่ารุ้นงานรุ้นอะไรก็ตาม จะสำเร็จนะคะ ท่านจะได้รับข่าวดีๆ และมีดวงได้รับข่าวจากทางไกลในเรื่องของการงาน บางท่านจะได้ทำงานกับชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าท่านใดที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ค้าขาย เซลล์นายหน้าพ่อค้าแม่ขายถ้าท่านตั้งเป้าหมายอะไรเอาไว้ในช่วงเดือนธันวาคมนี้จะประสบความสำเร็จนะคะ มีโชคลาภจากการพูดคุย ท่านเป็นคนที่ วาจาเรียกทรัพย์พูดจาเป็นเงินเป็นทอง แม้แต่ถ้าท่านพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามติดต่อพูดคุยขายงานนำเสนอผลงานก็มักจะประสบความสำเร็จ การงานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ บางท่านเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย ย้ายบ้านย้ายที่ทำงานนะคะ หรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงในรูปแบบที่ว่าการงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ จะมีข่าวดีเรื่องงานเกิดขึ้น ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะ ท่านก็จะขายดีกว่าเจ้าอื่นๆ ขายดีกว่าคู่แข่งอย่างแน่นอน และต่อมานะคะ ท่านเป็นคนที่คนนิยมชมชอบ เป็นคนที่บุคลิกดูดี เป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตนในบางครั้ง ใช้คำว่าบางครั้งนะ ส่งผลให้ท่านมักจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้าง การติดต่อการพูดคุย จะประสบความสำเร็จ มีกัลยาณมิตร มีคนดี ได้รู้จักคนใหม่ๆ ได้รู้จักได้เพื่อนใหม่ มี connection เพิ่มขึ้นนะคะ ค่อนข้างที่จะเด่น ฉะนั้นถ้าท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตาม จะประสบความสำเร็จ บางท่านนะคะ ไม่คิดว่าจะได้งานใหม่ กลับได้งานใหม่ อะไรก็ตามที่ท่านคาดไม่ถึงเรื่องงานมักจะเกิดขึ้น และเป็นสิ่งดีๆสำหรับท่านด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงิน ท่านจะประสบความสำเร็จเรื่องเงินเงินทองทอง วาจาเป็นพูดจาเป็นเงินเป็นทอง ถ้าท่านพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จนะคะ พ่อค้าแม่ขายเซลล์นายหน้า หรือแม้แต่ท่านใดที่กำลังพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทอง จะประสบความสำเร็จ พ่อค้าแม่ขายขายของเก่ง เซลล์ขายบ้านขายรถจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้น จะขอความช่วยเหลือจากใครก็ตามมักจะประสบความสำเร็จ และท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุน ส่งเสริมท่านเรื่องเงินเงินทองทอง มีคน support หนุนหลังด้านการเงิน บางท่านได้เงินจากทางไกลจากต่างประเทศหรือว่าได้เงินจากโลกโซเชียลออนไลน์แบบที่ท่านคาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะคะ ค่าใช้จ่ายท่านจะหมดเงินไปกับการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับงาน ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทาง ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลาน พบปะสังสรรค์ออกงานสังคมจะสูงขึ้น บางท่านนะคะ ค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือคนอื่นก็มีเข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นนะคะ ท่านจะต้องระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่น และบางท่านจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการแก้ไขปัญหา และท่านต้องระวังต้องมีสติในการใช้จ่ายนิดนึง เพราะว่าบางช่วงบางวันท่านจะใช้จ่ายตามใจตัวเองมากๆนะคะ ระมัดระวังจะใช้จ่ายตามใจตัวเอง ใช้เงินเพลินรู้ตัวอีกที เงินในกระเป๋านี่ หรือว่าเงินในบัญชีนี่หมดไปเยอะเลยทีเดียว ฉะนั้นท่านจะต้องมีสติในการใช้เงิน มีสติในการช่วยคนอื่นนะคะ ข้อดีก็คือว่า ท่านจะมีสิ่งของใหม่ๆเข้ามาในบ้าน ได้ซื้อของที่ท่านอยากซื้อ มีดวงเซอร์ไพรส์นะคะ บางท่านมีคนให้สิ่งของให้ของขวัญของฝากได้รางวัลนะคะ หรือไม่ก็เงินบางอย่างที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ สุดท้ายแล้วจะได้มา มันจะมีเงินพิเศษพิเศษเกิดขึ้นกับชาว ลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ถามว่าอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างได้ไหม ก็พอมีลุ้นนะคะ แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะ แต่ที่แน่ๆเลยก็คือว่ามันจะมีเงินพิเศษพิเศษ มีเงินที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้นะคะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงิน หากที่ผ่านมาการเงินของท่านค่อนข้างที่จะฝืดเคือง เดือนนี้ท่านจะมีรายรับเข้ามาเพิ่มขึ้นนะคะ มีโชคมีลาภด้านการเงิน อืม ค่อนข้างที่จะโดดเด่น แต่ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายตามใจตัวเอง ระวังการให้คนอื่นกู้ยืมเงินนะคะ อืม เป็นคนที่คนรักและนึกถึงนะเนี่ย มีคน เลี้ยงอาหาร มีคนซื้อนั่นซื้อนี่มาฝากให้ของขวัญของฝาก แต่ระมัดระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้าง เรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ในเรื่องของความรัก ความรักในคนโสด มีโอกาสได้พบเจอรักครั้งใหม่ถ้าท่านเปิดใจ และจะเจอผ่านโลกโซเชียลออนไลน์หรือว่าเป็นคนที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษา นะคะ ดูให้ดีๆก็แล้วกัน จะพูดคุยกับใครในช่วงเดือนธันวาคม ค่อยๆคบหาดูใจกันไป อย่าเพิ่งไว้ใจเขามาก นะคะ ในเรื่องของสำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้ว เดือนนี้ท่านและคู่ครองอาจจะมีการตัดสินใจ ร่วมหุ้นซื้ออะไรบางอย่างร่วมกัน และจะเป็นทรัพย์สินที่ค่อนข้างที่จะมีราคา ถ้ามีการพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองกับคู่ครองคนรัก จะประสบความสำเร็จนะคะ มันจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นสำหรับท่านใดที่ มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วสำหรับสุขภาพร่างกายในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ สุขภาพร่างกายไม่มีปัญหา แต่ระมัดระวังอารมณ์ร้อน ฉะนั้นท่านจะต้องใจเย็นลงบ้าง ในเรื่องของการทำบุญ ถ้าท่านมีโอกาสได้ทำบุญนะคะ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนอื่น หรือว่าท่านถ้าท่านตั้งใจที่จะทำบุญในรูปแบบใดก็ตาม สามารถทำได้เลยนะคะ เพราะว่าจะส่งผลดีกับตัวท่าน จะเกิดเหตุไม่คาดฝัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลบันดาล สิ่งที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ ก็จะได้ ปัญหาไม่คิดว่าจะสำเร็จ สุดท้ายแล้วก็จะแก้ไขได้ ทั้งแก้ไขด้วยตัวเอง หรือไม่ก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย ท่านจะโชคดีอยู่สองเรื่องนั่นก็คือว่า ท่านจะมีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ วาจาเรียกทรัพย์ปากให้โชคให้ลาภ มีข่าวดีจากการติดต่อการพูดคุย มีดวงได้เงินที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ ต่อมาในเรื่องของ ความรักนะคะ ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์ทั้งคนโสดและไม่โสด ค่อนข้างที่จะมีความสุขในช่วงเดือนธันวาคมนี้ การงานก็ยังคงโดดเด่น แต่ให้ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ทุกท่าน โชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ